เอ่อสระหม่าเขามีกี่ประเภทนะครับผม
ก็มี เอ่อตะละมาแขกนะเขาที่เขาตีกันแบบ เอ่อระบำกิจหรืออะไรเงี้ยหรือไม่ก็ใช้ออกในเพลง หมู่เพลงขาวเพลงเอ่อแขกลพบุรีอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นทีไปใช้ออกหางเพลง อันนั้นตะละมาแขก เอ่ออีกประเภทหนึ่งก็คือตะละมาตะละมาใหญ่ ตะละมาใหญ่นี่ก็ใช้ในพิธีมงคลนะครับงานไหว้ครูพิธีมงคล หรือที่เขาเหเรือที่คมติ่งนั่นน่ะ ก็ มีอยู่สองประเภทเนี่ย
ครับทีนี้จะอธิบายถึงสระหม่าใหญ่ครับผม คือถ่ายทอดมาจากใครยังไงครับ
ต้นมาใหญ่เนี่ยอันนี้ทางบ้านผมนะ เรียกว่าปู่ใจคลองติดกับบ้านปู่ผมเนี่ยเป็นคลองคลองบางขุนศรี บางขุนศรีบางกอกน้อยอ่ะ ตอนนี้ ตรงข้ามบ้านปู่ผมจะเป็นปู่ใจเขาเป็น เป็นเหมือน เหมือน บ้านใกล้เรือนเคียงอ่ะ อันนี้แก ปู่ใจเนี่ยได้สมาทางเนี้ยถึงสิบสองตัวเลย ปู่เขียนผมอะปู่ผมนะแท้ๆนะก็ ไปรับบทเพลงหน้าทับกองสลมาใหญ่นี่มาจากปู่ใจทีหนึ่ง รับมาก็รับมาเจ็ดตัว ท่านเสียชีวิตก่อนปู่ใจท่านเสียชีวิต แล้วก็สมัยนั้นก็ไม่มีเทปบันทึกอะไรเลย ใช้จำกัน ก็เลยได้สลมามาเจ็ดตัว สลมาใหญ่ของทางปู่ใจครับซึ่งเป็นเพื่อนของปู่เขียนอีกทีนึง ก็ได้มาถ่ายทอดให้ลูกหลานในบ้านก็ผมก็ น่าจะเป็นคู่แรก ที่ถ่ายทอด จากปู่มาแล้วก็ พ่อ ซึ่งตอนนี้ก็เสียไปหมดแล้ว เหลือปู่พ่อเสียหมดแล้วแล้วก็เหลือผม ก็ได้รับถ่ายทอด หน้าทัพสมาใหญ่นี้เก็บเอาไว้ ที่บ้าน
คือโครงสร้างจะเป็นยังไงนะฮะลองอธิบายหน่อยว่า
โครงสร้างของสลมาใหญ่ก็คือ อ ที่ขอขออนุญาตเท้าความนิดนึงอย่างที่เขาตีโยนกันนะที่ว่าตีมวยนะ มันมันอยู่มันอยู่ตรงกลาง ของหน้าทัพ ตอนนี้สลมาใหญ่ขึ้นหัวนี่เขาเรียกว่าไม้เดิน หัวคือไม้เดิน แล้วก็มาไล่น้อย ไล่ใหญ่ ลงโยน ลงโยนที่เขาตีมวยกันทุกวันเนี่ยครับ อันนี้หมดจากโยน ก็จะเข้าหัวตัวตัวที่หนึ่ง เข้าหัวตัวที่หนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีชื่อเรียกเหมือนกันเราเรียกหัวตัวที่หนึ่งมาตั้งตั้งแรกแล้ว เอาเข้าหัวตัวที่หนึ่งเสร็จปุ๊บก็เข้าไม้เดินย้อนมาไม้เดิน ย้อนมาไม้เดินแล้วก็ไปไล่น้อย แล้วก็ไปไล่ใหญ่ แล้วก็ลงโยน ลงโยนอันนี้อ่า อ่าก็ขึ้นหัวตัวที่สอง ซึ่งไม่มีชื่อเรียกเหมือนกัน อ่า ตัวที่สองเนี่ยมาตีเสร็จหมดเนื้อตัวที่สองก็เข้าไม้เดินอีก เข้าไม้เดินเส้นกันคือไล่น้อย แล้วก็ไปไล่ใหญ่แล้วก็ลงโยน พอขึ้นตัวที่สามนะครับขึ้นตัวที่สามเนี่ย จะจะยาวเลย เนื้อตัวที่สามเนี่ยจะจากหัวตัวที่สามเนี่ยยาวยาวไปจนถึงลงโยนเลย ไม่มีกลับมา ไม้เดินไล่น้อยไล่ใหญ่เฉพาะตัวสามนะครับ ไม่มีไม้เดินไล่น้อยไล่ใหญ่ตัวสามนี่ยาวขึ้นหัวยาวเลยถึงลงโยนเลยครับ แล้วก็ลงโยนเสร็จปุ๊บอันนี้ตอนนี้มีชื่อเรียกแล้วตัวสี่ก็คือไม้แดก ไม้แดกนี่คือ ตัวเมียจะขึ้นก่อนปกติทุกตัวตัวผู้จะขึ้นก่อนหมดตัวหนึ่งตัวสองตัวสาม ไม้แดกเนี่ยตัวเมียขึ้นก่อน อันนี้ตัวเมียขึ้นก่อนเสร็จปุ๊บ ก็จะอันนี้ก็ก็กลับมาไม้เดิน กลับมาไม้เดิน แล้วก็ไป ไล่น้อย ลงไล่ใหญ่ แล้วก็ลงโยน หมดจากไม้แดก ตัวห้าเนี่ยตอนนี้ตัวห้าตอนพูดรวมแล้วนะครับตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตอนนี้ยังคงอยู่ในโน้ตซึ่งน้องสาวเก็บเอาไว้ ยังยังผมยังต้องไปค้นคว้าเพราะว่าแต่ผมเหมือนคนได้เพลงแล้วอ่ะผมจะตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดจะไม่มีปัญหา เพราะว่า มันถ้าคนได้เพลงแล้วก็หมายถึงว่าเราเข้าออกได้ มันยุ่งยากตรงเวลาต่อ ต่อสมมติต่อตัวผู้เสร็จ ตัวเมียเสร็จต่อตัวเมียเสร็จ ทีนี้มันต้องมาเข้าหากัน ทีนี้การเข้าหากันเนี่ย หลายๆหลายๆบุคคลก็ จะเข้ายากหน่อย ก็เลย ต้องมาฝึกวิธีเข้ากัน ซึ่งบางทีต่อไปต่อตัวเมียเสร็จพอต่อเสร็จจนแม่นแล้วก็ มาเข้ากับตัวผู้ไม่ได้ เพราะเนื่องจากเป็นศาสตร์ที่แบบว่าใช้ใช้สมองนิดหน่อยเพราะว่า มันไม่เหมือนใครเขาเป็นมันเป็นเหมือนเพลงอ่ะ ก็ จะเข้ายากนิดหนึ่งนะแต่ต้องคอยบอก เพื่อสร้างความเข้าใจ ทุกวันนี้ผมตีก็เหมือนผมได้สองตัวได้ทั้งตัวผู้ตัวเมีย สามารถเข้าออกตรงไหนก็ได้ นี่ซึ่งเป็นเรื่องที่จากประสบการณ์ชีวิตที่ ที่ตีมาตลอดตั้งแต่เด็กเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบอ่านออกเขียนได้ มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าอ่ามันเป็นของ ต้นตระกูลที่บ้าน ก็เลยเป็นเรื่องเหมือนกับเราตีมาตั้งแต่เด็กอ่ะ อันนี้ผมลองมาพิสูจน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากที่ว่าเวลาเข้าก็เข้าไม่ได้บางทีต่อไปแล้วเนี่ยเอามาเข้าเนี่ยเข้าไม่เข้าไม่ถูก ตีจนแม่นแล้วหายหมดเลยพอมาเข้าลืมหมดเลย ก็ มีประวัติเข้าเข้ามาประมาณนี้ครับเรื่องของตะละมาใหญ่
ครับทีนี้เดี๋ยวจะให้อาจารย์สุพจน์นะครับช่วยอ่าสาธิตทีละตั้งแต่
อ๋อ
ชุดแรกมาเลยครับ
ชุดแรก
อ่าครับที่เรียกอ่าชุดแรกเรียกว่าอะไรนะ
ก็ คือมันจะมีอ่าเขาจะตี หน้าทับฉลกมาก่อนจริงๆแล้วใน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 อันทั้งบริบททั้งหมดมันจะมีหน้าทับของ กองอยู่ แต่อันนี้ ในทั่วๆไปที่เขาตีกันก็คือใช้หน้าทับปกไก่ธรรมดาของชั้น ซึ่งพอหมดปกไก่แล้วก็จะขึ้นทำหัวสลมาเลย ในในในที่นี้คือมันต้องต้องต้องมีเนื้อของเพลงฉลก ระกำชมสมุทร เขาจะเรียกรวมกันแบบนั้นแล้วก็ขึ้นหัวสลมาใหญ่ดั้งเดิมจริงๆเป็นแบบนั้น ซึ่งในยุคปัจจุบันก็จะหาจะไม่มีหาฟังไม่ได้ ซึ่งก็ได้ ส่งเพลงไว้ให้ทางกทมบ้างเพราะว่าผมก็เคยอยู่กทมก็เลยส่ง หน้าทับ เพลงกับหน้าทับกับเพลงไว้ที่กทมอยู่แล้ว แล้วก็ ก็มีเนื้อสลมา เลยตีด้วยหน้าทับกอง ก็หมดสองสองไม้ก็เข้า สลมาใหญ่เฉพาะตัวผู้นะ ตัวผู้ก็จะตีแบบนี้ไม้เดินขึ้นหัวเลย ไอ้คนละตัวอันนี้ตัวผู้ครับ อันนี้คือตีจากไม้เดินมาไล่น้อยไล่ใหญ่ลงโยนอยู่ในเมื่อกี้นี้หมด อ่าอันนี้ตัวเมียนะครับ อ่าลักษณะของการตีจะเป็นแบบนี้ ตัวเมียกับตัวผู้มันก็แตกต่างกัน ตัวเมียนี่จะขัดจังหวะโดยสิ้นเชิง ตัวผู้จะตามจังหวะชิงพลิงพลิงก็คือชิงชิงชิง อาจจะเป็นอย่างนี้ตัวเมียนี่เข้ามาก็ขาดแล้ว เพราะว่าตัวเมียเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องยากของในยุคปัจจุบัน พอเข้าไปปุ๊บหลงเข้าป่าเข้าพงไปอย่างเงี้ยมันนึกไม่ออกแบบนี่ภาษาพิพาทนะเราจะเรียกเขา จะจะเข้ายากหน่อย ลักษณะของตัวเมียคือแบบนี้ อ่าไม้เดินไล่น้อยไล่ใหญ่เหมือนกันเช่นกัน อันนี้การตีได้ทั้งสองตัวหนึ่งก็เลย นึกภาพออกนี่คือตัวเมีย อันนี้คือลักษณะคือไม้เดินมาแล้วก็ไล่น้อยไล่ใหญ่ลงโยนเช่นเดียวกับตัวผู้เมื่อกี้นี้ซึ่งซึ่งตีเขาจะเรียกตั้งหนังเน่งเน่งตั้งหนังเน่งเนี่ยจริงๆแล้วเสียงมันเสียงเดียวกันแต่มันเป็นกุศโลบายของคนโบราณเพื่อให้เราต่อได้ให้เราจำได้ไม่งั้นมันไปเราไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไรตั้งหนังโหน่งโหน่งตั้งหนังเพื่อให้จำได้มันเป็นกุศโลบายเฉยๆ ครับเนี่ยที่ในในในอดีตจริงๆเขาครูโบราณเขาก็ให้รู้หลักอันนี้ไว้เพื่อต่อได้เพื่อตีแล้วจำได้ ครับลักษณะเป็นอย่างนี้ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
อ่าพอหมดชุดนี้แล้วไปชุดไหนต่อเลิก ก็คือมีมีเท่านี้ใช่ไหมคือ
นะ ก็อันนี้คือมันมัน
เบื้องต้น
มันยาวมันคือเบื้องต้นครับเพื่อให้เห็นภาพว่าเนี่ย ไม้เดินไร่น้อยไร่ใหญ่
อ่าครับอ่า
อ่านอกนั้นมันจะมีแค่อ่ามันขึ้นหัวมันขึ้นหัวมันต้องตีมันมันต้องมีสองตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสาธิตแบบสองตัวพร้อมได้ไหมครับว่า
สองตัวพร้อมกันเหรอ
ตี ตีตีตัวเมียตัว
สองตัวพร้อมกันนี่เวลาอัดเสียงบันทึกเสียงเนี่ย
อ่าฮะฮะ
เราตีทีละตัวใส่เข้าไป
อ๋อ
ก็ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเข้าก็อัดเสียงละ
อืม อืม อ่าครับ
มันจะกลายเป็นสองตัวละเวลาอัดเสียงบันทึกอ่ะมันจะมีเดี๋ยวนี้มีเทปอยู่
อ๋อครับ
ตีผมตีไว้คนเดียวเนี่ยเออเรามันจะเข้าเป็นสองตัวเลย
อืม
มันบวกกันเป็นเหมือนคนเดียวตีอ่ะ
อืม อืม
อ่าคราวนี้เราไม่ได้บันทึกไง อันนี้ตีให้เห็นว่าเนี่ยตัวผู้ตีอย่างนี้ตัวเมียตีอย่างนี้แล้วเดี๋ยวไปเข้ากัน
อ่า อืม
อ่าเข้ากันนี่ก็คือต้องไปอัดเทป ตีตัวผู้ไปก่อนแล้วก็จะมีเครื่องมือที่ว่าตีตัวเมียเข้าไปแล้วมันเข้ากันเลยสองตัวเลย
อืม
อันนี้มันอันนี้คืออธิบายความแบบนั้น แล้วตีสองตัว
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ลองได้ไหมอ่าลอง
อ๋อถ้าอย่างนี้เหรอ ถ้าอย่างนี้มัน มันน่าจะเป็นเรื่องยากมากอ่ะ
ยากครับ
เออ
อาจจะไม่ครบถ้วนนะนะอืม
นอกจากตีโยนอ่ะสมมติว่าตีโยนเนี่ย นะ เราก็จะไม่รู้อะไร
อืม
เออ มันก็พอได้แต่พอเป็นพอเป็นทำนองได้นะ แต่ว่ามันไม่รู้อะไรหน้าต่างมันไม่มีไงเออสมมติว่าโยนเออ อ่าขึ้นหัวมาเลยนะตั้งแต่ไม้เดินเลย ไป เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือยากสุดเลยแม้กระทั่งผมยังจะทับจะตีไม่ได้เพราะเนื่องจากเอ่อหน้าต่างมันมันไม่ได้บ่งบอก ถ้าเราอัดเทปเนี่ยจะเหมือนคนตีคนเดียวได้เลย เพราะว่ามันตีสองตัวอย่างนี้ยังไม่เคยทำเหมือนกัน <laughs> แต่เป็นลักษณะแบบนี้ อ่า แต่นี้
ครับอ่าอันนี้คือก็ไม่มีอะไรนะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ใช่ไหมฮะที่
เบื้องประมาณนี้เลยครับมันมี
ครับก็อ่าครับผม
อันนี้การการมาเรียนจริงๆต่อจริงๆเนี่ย
ยากใช่ไหม
มันมันไม่ไม่ไม่ง่ายอย่างที่เราคิด ต่อไปแล้วจำให้ได้ก่อนพอจำได้อันนี้มาฝึกเข้า มาฝึกเข้าแล้วบางคนเนี่ยถึงขนาดเข้าไม่ได้ต้องเลิกลาไปไม่ตีตีไม่ได้ยังมีหลายคู่เลยนะ เลิกลาเลยไม่ไหวเอาไม่ได้ ตีไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้เพราะว่ามีคนหัวดีเยอะ มีคนหัวดีมาแล้วได้ไปเนี่ยแต่มันจะมีอีกเรื่องนึง ได้ไปแล้วเอาไปลืม ไม่นานก็ลืมพอลืมเสร็จปุ๊บผมมาหาผมผมก็ต้องขุดให้เขาใหม่ บางทีเคยขุดผิดนะอาจารย์ขุดผิด แต่กลายเป็น กลายเป็นเหมือนแบบเราสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเองอะจนทุกวันเนี่ยทำตัวใหม่ได้ สร้างสามารถสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเองได้ ซึ่งใช้บทเพลงอันเก่าเนี่ยแต่ว่าสร้างลูกลอยให้มากขึ้นน่ะ แล้วเราก็ตัวผู้ตีอย่างนี้ตัวเมียจะตียังไง อย่างสมมุติว่า ลูกอย่างเงี้ย ตัวผู้ตีหนังติ้งหนังติ้งเพลงหนังติ้งหนังติ้งเพลงเนี่ยนะ ตัวเมียมันตีอย่างนี้ หนังดังทางทางหนังดังทางทางหนังดังทางทาง นะซึ่งเป็นเรื่องแปลก มันเอามาเข้ากันได้ยังไงกลายเป็นแบบนี้รวมๆกันแล้วกลายเป็นลักษณะแบบนี้ ดิ้งหนังติ้งติ้งหนังติ้งหนังติ้ง หนังติ้งหนังติ้งติ้งหนังหนังติ้งหนังติ้งติ้ง เออมันเป็นอย่างนี้มันไฟมันเป็นเหมือนมันคล้ายๆว่า เราต้องสอดเข้าไปให้ถูกอะแล้วตัวผู้ตีแบบนี้ตัวเมียจะตียังไง ก็เลยสร้างตัวใหม่ได้ถ้าเราจะคิดว่านี่ฝึกสมองนะเป็นเรื่องของอนาคต แต่ในพื้นเพจากปัจจุบันนี่จากที่ตัวหนึ่งถึงไม่แดกนี่ก็ยาวมากนะ ตีช้าๆจะเพราะมาก ถ้าคนไม่เข้าใจเดี๋ยวก็ชนกันหน้าต่าง ทางนี้ไม่มีชนหน้าต่างจะไม่โดนกันเลย เสียดายที่นั่งเอ่อ ปฏิบัติให้ดูได้แค่คนเดียว <laughs> ถ้ามีอีกคนหนึ่งก็สบายเลยตอนนี้ แต่นอกจากตีคนเดียวตีได้แต่ต้องอัดเสียง ตีตัวผู้ไปก่อนแล้วตัวเมียใส่เข้าไปใส่เฮดโฟนแล้วมันจะออกมาเป็นสองตัวคนเดียวตีตีสองตัวเลย ข้อมูลก็จะประมาณนี้นั่นแหละ
ครับผม
ครับ